สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการนำกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งตอนนะครับสำหรับ กิ่งตอนพืชนะครับ เอาง่ายคือมะนาวแล้วกันลงถุงชำนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ กิ่งพันธุ์ครับ กิ่งตอนนะครับ แล้วก็ มีดนะคัตเตอร์ก็ได้ กรรไกรตัดแต่งนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นต้องใช้ก็ได้ต้องมีไหม ไม้ปักกันโยก แล้วก็เชือกนะครับสำหรับผูก ถ้าพิถีพิถันหน่อยก็อาจจะเป็นป้ายนะครับ ป้าย ป้ายเขียนชื่อสายพันธุ์ ที่ต้องสาธิตก็เพราะว่ามี เพื่อนๆหลายๆคนนะติดต่อสอบถามมาเกี่ยวกับว่าพอ คือมีกิ่งตอนแล้วเอาไปเลี้ยง อยู่ๆทำไมมันถึงตาย หรือว่าแห้งเหี่ยวไปอะไรเงี้ยพวกนี้ครับ ก็คือจะมาบอกวิธีการเลี้ยงวัสดุแล้วก็ สาเหตุหรือว่าการป้องกันไม่ให้ไม่ให้กิ่งพันธุ์เสียหายนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเสียหลายเสียหลักหมื่นครับที่โดนกัน มีมีต่อมาทาง ทางเหนือนะครับ ต่อไปก็เป็นวัสดุปลูกนะครับ ก็เป็น เอาเริ่มจาก อาจจะเป็นแกลบดิบนะครับ ขุยมะพร้าว ถ่านแกลบ กับมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยหมัก วัสดุปลูกที่ควรจะมาใช้นะครับ มีห้าอย่างคุณสมบัติของมันก็คือหนึ่ง หาง่ายนะครับ สองราคาไม่แพง สามอุ้มน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ข้อสี่ระบายน้ำได้ดี ห้า ไม่เป็นพิษกับพืชนะครับ ต้องจำถ้าให้สรุป ง่ายๆก็คือ มีสองข้อที่ต้องจำครับร่วนและระบายน้ำได้ดีสำหรับวัสดุปลูกนะครับ ก็ถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้ก็มีพวกขี้เลื่อยขี้เลื่อยกบกบใส่ไม้ก็ได้ ก็ทลายปาล์มก็ได้ ปุ๋ยหมักไม่กลับกองของอาจารย์ธีระแม่โจ้ก็ได้ ว่างๆเลี้ยงข้าวซอยผมด้วยนะอาจารย์ แล้วก็วัสดุปลูกคุณภาพสูงของอาจารย์อุดมนะครับ ที่กำแพงแสนเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดาครับ แต่อันนั้นเขาหมัก แต่อาจารย์ธีระไม่หมัก แล้วแต่จะชอบนะครับ คือ ถ้าของอาจารย์ธีระเลยคือตรงกับผมครับ คือขี้เกียจกลับ แต่ถ้าของพี่อุดมเนี่ย อาจารย์อุดมเนี่ยก็ เป็นวัสดุที่ที่ดีครับ มีคุณภาพแล้วก็หาง่าย ลองไป สอบถามดูนะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่รายละเอียดของ YouTube นะครับ ก็ อ๋อลืมไป ภาชนะครับ อาจจะเป็นถุงก็ได้ ถุงพลาสติก ถุงดำสำหรับเลี้ยง หรือเป็นกระถางนะครับ แล้วแต่ชอบ ก็อันนี้ก็สามคูณเจ็ด สี่คูณเจ็ดก็แล้วแต่ครับ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวมีตัวขัดขวางครับ มัน ชอบมาตอนที่ผมกำลังทำงาน เดี๋ยวจะเสียฤกษ์ ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เริ่มเลย วันนี้ก็ วัสดุทุกอย่างนะครับ ผมไม่จะไม่เน้นสัดส่วนนะครับ คือมีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย แต่ปุ๋ยคอกกับน้ำหมักชีวภาพเนี่ยขอไว้ก่อน คือขอให้ใช้ลงแปลงแล้วกัน เพราะว่า ใช้ปุ๋ยหมักจะดีกว่า เพราะว่าบางครั้งปุ๋ยคอกกับน้ำหมักชีวภาพเนี่ย บางทีมันจะมีเชื้อราอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นพิษนิดนึง ถ้ากรณีไม่มีไม่นิดนะครับ คือกิ่งจะตาย ถ้าเกิดกรณีที่ว่าเป็นขี้วัวพวกนี้ครับจะมีเชื้อรา แต่ว่าบางท่านเอามาใช้ตอนที่มัน ยังหมักสลายตัวไม่ดี และน้ำน้ำหมักชีวภาพก็บางครั้งจะมีเชื้อราอยู่ มันจะมีเชื้อราดีและไม่ดีอยู่ ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าโดนเชื้อราที่ไม่ดีเข้าไป กิ่งพันธุ์ก็คืออาจจะเสีย เพราะว่ากิ่งพันธุ์ก็คือระดับว่า เป็นเด็กอ่อนนะครับ ต้องดูแลนิดนึง ก็ผสมสมมุติว่าผมใช้ปุ๋ยปุ๋ยหมักนะครับ อ่าแกบเผาถ่านแกบนะครับ แล้วก็ปุ๋ยมะพร้าว แล้วก็ ตัว แกบดิบนะครับ ก็ผสมกันถ้าหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยก็ได้ ขั้นแรกใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ลงไป ใส่ไปลงไปให้ประมาณหนึ่งในสามของ ของตัวถุงนะครับ ถุงเลี้ยงครับ เออสองในสามครับผิดขอโทษด้วย อัดให้แน่นครับสองในสาม ปุ๋ยคอกเยอะ เอาไม้ปักลงไปก่อนนะครับ ไม้นี่คือสำหรับกันโยกนะครับ ปักลงไปก่อน แล้วก็อัดให้แน่นครับ จากนั้นก็มาดูที่กิ่งพันธุ์ รากควรจะให้เป็นสีออกเหลืองนะครับ หรือน้ำตาล ถ้า ถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ย จริงๆแล้วคือ เราอาจจะแค่ตัดตัดเชือก ตัดเชือกที่มัดตุ้มตอนออกนะครับ ตัดเชือกที่มัดตุ้มตอนออกไป โดยที่ถุงเนี่ยเราไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ เราแค่กรีดมัน กรีดให้เป็นรอย กรีด กรีดให้เป็นรอยเปิดนะครับ แบบนี้นะครับ เข้ามาใกล้ๆสิ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือให้กรีดให้เป็นรอยเปิดก็พอครับ แล้วรากมันก็จะออกมาเองในเมื่อตอนที่เราเลี้ยงลงถุงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ กรีดให้เป็นรอย เข้าใจไหม เข้าใจถอยไป แต่ถ้ากรณีที่ จะพิถีพิถันนิดนึงก็ ต้อง ต้องถอดทั้งทั้งทั้งถุง ตุ้มตุ้มตอนออกนะครับ ก็คือพูดง่ายถุงน้ำจิ้มมันแหละ ให้เอากิ่งพันธุ์ ปล่อยลงทิ่มทิ่มลงดินนะครับ แล้วก็ ให้กรีด ให้กรีดตามยาวของ ตัว ตัวถุงนะครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ลอกออกไปเลย ถอดเปลือกออกไป จะง่ายครับ เพราะบางท่านเนี่ย แกะยังไงก็ไม่ทราบนะครับ คือ ขาดไปเลยรากขาดไปด้วย เพราะงั้นทำง่ายๆครับ basic อาจจะไม่ต้องไม่ต้องแกะถุงก็ได้ จากนั้นก็วางกิ่งพันธุ์นะวางไว้ไม่ต้องกดนะครับวางลงไป แค่ชนกับตัววัสดุ แล้วมัดด้วยเชือกครับ ทำจริงๆจะเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะประดิษฐ์ประดอยหน่อยสังเกตดูนิ้วครับ นิดหนึ่ง อาจจะ นิดหนึ่ง <laughs> คนถ่ายรูปยิ้มอาจจะประดิษฐ์ประดอยนิดนึงนะครับคือ อืม แล้วจากนั้นครับ เอาวัสดุกรอกลงไปให้เต็มครับ ไม่ต้องกดมากแล้วทีนี้ เพราะเรากดด้านล่างแล้ว วัสดุอื่นอย่างทรายหยาบก็ใช้ได้ดีนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าราคาแพงและน้ำหนักมากครับก็คิวละห้าร้อยได้ฮะแถวพื้นที่ผมนะ ก็อาจจะเว้นไปเป็นตัวอื่นที่หาง่ายกว่าและราคาไม่แพงเท่านะครับ ก็ ดูครับถ้ากิ่งพันธุ์ดูแล้วตรงไหนเป็นโรคบ้างอะไรบ้างก็เล็มทิ้งไปไม่สวยก็ทิ้งไป แล้วแต่ใจชอบนะครับ ก็ จากนั้นก็อ่ะนิดนึงครับ ติดป้าย บ่งบอกสายพันธุ์ครับเพราะว่าบางอย่างบางบางบางสายพันธุ์เนี่ย เหมือนกันใบเหมือนกันเด๊ะเลยลูกผลเหมือนกันเด๊ะ แต่ว่า แหล่งที่มาหรือว่าคนผสมหรืออะไรเนี่ยต่างกัน อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ แป้นดกครับดกทั้งชาติ ผมพูดเล่น แป้นลำไพธรรมดาเนี่ยครับ แค่นี้ก็เหลือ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 เฟือครับ ก็ ก็เสร็จนะครับในการเอาลงถุงเลี้ยงจากนี้เราก็ เอาไปพักในที่ร่มนะครับร่มไม้หรือว่าใต้สแลน ที่พรางแสงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ รดน้ำรดน้ำวันแรกก่อน แล้วก็อีกสักสามวันค่อยรดก็ได้เพราะความชื้นจะสูงแล้วก็ ปุ๋ยทางดินอาจจะใส่ก็ได้สูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ อ่า หรือสูตรอื่นนะครับยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือว่าคิดไม่ออกก็สูตรเสมอ ยูเรียก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันไม่มีตัวหลังไม่มี โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสนะครับก็อาจจะขอให้เป็นตัวอื่นที่มันมีสามตัว เอ็น พี เค ทางใบก็เป็นสูตรตัวหน้าสูงนิดนึงก็คือยี่สิบสี่ เก้าสิบเก้า สามสิบ ยี่สิบ สิบหรือว่าสิบ อ่าไม่ใช่หรือว่าสิบ สิบ สาม ขอโทษนะครับ อ่าสามสิบ ยี่สิบ สิบ สามสิบ สิบ สิบก็ได้แล้วก็ ถ้ายังไงก็พ่น copper ในกลุ่มของ copper ก็ copper oxychloride copper sulfate copper hydroxide นะครับเพื่อป้องกัน canker ต้นไหนที่เป็นก็แยกไว้ก่อน ในในกลุ่มที่เป็นนะครับบางบางต้นเป็นก็เอาออกมาก็รักษาอาการค่อยเอากลับเข้าไป ไม่ยากครับดูแล ก็ถ้าหลังจากนี้ผมก็จะอัปเดตข้อมูลต่อไปนะครับ ที่ต้องบอกก็ว่าบางบางเพื่อนบางเพื่อนบางคนมีปัญหาการการปลูกในการลงลงตรงถุงนะครับ ถ้าทิ้งใบเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ อาการทิ้งใบของต้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ก็ปล่อยเอาทิ้งไปเดี๋ยวจะมียอดออกมาออกมาใหม่ ก็รักษายอดใหม่ให้ดี ก็กิ่งพันธุ์ก็จะมีคุณภาพ ทางใบก็ประมาณเจ็ดวันครั้ง ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยน้ำของพวกปุ๋ยหมักชีวภาพอย่าเพิ่งใส่นะครับ ให้ลงในแปลงดีกว่า ปลอดภัยกว่า แล้วก็เพิ่มเติม ไม่มีอะไรครับ ก็ระยะลงถุงก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ก็เอาไปลงแปลงได้เลย ถ้าเกินจากนี้ก็ สี่สิบห้า วันอะไรเงี้ยรากก็อาจจะมีการขดวนก็เอาไปจัดรากก่อน แล้วก็ลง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 ปลูก ครับวันนี้คงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว <laughs> กองงานรบกวนจะวิ่งมา ของท่านี้ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งของการปลูกมะนาวในวงซีเมนต์ ขอย้ำนะครับ การปลูกมะนาวในวงซีเมนต์เนี่ยผมไม่ได้ส่งเสริมนะ เพราะว่าต้นทุนมันสูงมาก แต่ว่าถ้าจะปลูกก็ไม่ได้ห้าม ก็ต้องมีทุน แต่ว่าพอมันเป็นกระแสที่แรงไปแล้ว ก็เลยต้องแนะนำให้ปลูกให้เหมือนให้มันถูกวิธี จะได้ป้องกันปัญหาที่จะเกิด เพราะว่าลงทุนไปแล้วควรจะได้รับผลตอบแทนที่กลับมาที่ดีนะสำหรับสำหรับท่านที่ลงทุนไป ก็อยากช่วยๆกัน ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าจะปลูกก็จะบอกวิธีการให้ ก็เดี๋ยวคงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าหรือตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องระบบน้ำกับการระยะการปลูกก็แล้วกัน ครับ งั้นคงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ